นายแพทย์ชวลิต ทรัพย์ศรีสัญจัยนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังจากสถาบันโรคผิวหนัง วันนี้ก็จะมาทำความรู้จักกันเรื่องโรคเท้าเหม็นเป็นรูนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร โรคเท้าเหม็นเนี่ยเป็นโรคที่เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียที่เติบโตขึ้นเนี่ยมันก็ไปกินผิวหนังนะครับทำให้มันเกิดเป็นลักษณะเป็นรอยโรคเป็นรูๆบริเวณฝ่าเท้าแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเนื่องจากตัวแบคทีเรียเองเนี่ยเวลามันกินหนังที่ฝ่าเท้าเนี่ยมันก็ผลิตสารออกมาทำให้เกิดส่งกลิ่นเหม็นสาเหตุที่ทำให้แบคทีเรียเติบโตเนี่ยครับก็เนื่องจากมีความอับชื้นเหงื่อออกมากๆในคนที่มี รองเท้าอับใส่ถุงเท้าหนาๆหรือว่าอากาศไม่ระบายการรักษาเนี่ยแพทย์ก็จะให้ยาปฏิชีวนะแบบทาหรือแบบกินได้ในกรณีที่เป็นรุนแรงนะครับ อย่างที่สองก็คือต้องลดภาวะที่ทำให้เหงื่อออกมากๆเนื่องจากเหงื่อเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความอับชื้นอย่างที่3ก็คือให้สบู่นะครับที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปฟอกนะครับทั้ง3อย่างนี้ก็จะทำให้อาการคนไข้ดีขึ้นได้ แต่ในส่วนทางคนไข้เองก็จะต้องมีวิธีป้องกันตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้เกิด อาการกลับไปเป็นโรคซ้ำหรือว่ากลับมาเป็นแบบเดิมอีกอย่างแรกนะครับก็คือต้องดูแลเท้าให้ดีนะครับให้มี การระบายอากาศดีๆอย่าให้เกิดความอับชื้นบริเวณฝ่าเท้าหรือว่าซอกนิ้วเท้านะครับเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับก็คือ1เลือกรองเท้าที่ไม่แน่นจนเกินไปใส่ถุงเท้าที่ระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มีการชำระล้างอย่างน้อยวันละ2ครั้ง ล้างให้ครบทุกซอกทุกมุมนะครับฝ่าเท้าซอกนิ้วเท้าแล้วก็เล็บนะครับสุดท้ายโรคเท้าเหม็นไม่ใช่โรคที่อันตรายแต่เป็นโรคที่อาจจะส่งผลเสียต่อบุคลิกภาพได้นะครับการป้องกันก็สามารถทำได้ง่ายๆโดยการรักษาความสะอาดของเท้าแล้วก็ลดภาวะเหงื่อออกนะครับ ครับขอบคุณครับ